สวัสดีครับวิลลี่ครับวันนี้เรามาพบกับชุดลำโพง 3 ทาง Hi-End คุณภาพสูงครับ ของ Groundzero จากเยอรมันครับกับเซตนี้เลยครับ ชุดลำโพง 3 ทางของ Groundzero ในรุ่น Plutonium ครับ GZPC 16.3 SQ ครับนี่ครับ วูฟเฟอร์นะครับขนาด 6 นิ้วครับ โดยทำจากเซรามิกแท้อย่างดีครับ โครงสร้างนะครับ เป็นโครงสร้างเหล็กหล่อครับไม่เหล็กใหญ่หนักอึกเลยครับ ให้พลัง mid bass ที่กระชับลึกเลยครับ มาพร้อมกับกล่องแพ็กเกจที่เป็นลายไม้อย่างดีครับนี่ครับ และ midrange ขนาด 3 นิ้วครับ เสียงกลางนะครับ วัสดุทำจากแมกนีเซียมครับ ให้ความกระจ่างใสครับ มาพร้อมกับแหลมครับ เสียงแหลมขนาด 28 มิล soft dome ครับ ทำความถี่สูงถึง 30,000 เฮิรตซ์ครับลำโพงแหลม hi-res ครับ เสียงจะสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับตำแหน่งเสา A ครับ ที่คานเหล็กหลังเสาครับ เราก็ได้ใส่เป็น damp Mercury Gold ด้วยครับนี่ครับ งานติดตั้งเนียบนิ่งเลยครับ และที่กาบหลังเสาครับนี่ครับ เราก็ได้ปูเป็น damp Mercury Gold ด้วยครับนี่ครับ ปูเต็มพื้นที่ครับ และเสริมด้วย damp sponge ครับนี่ครับ damp ฟองน้ำครับ ช่วยลดแรงเคาะแรงสะท้อนครับ งานติดตั้งคุณภาพเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับแล้วเสา A ของเราก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับลำโพงพลูโตเนียม 3 ทางครับ งานเนียบนิ่งเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับแล้วคันนี้ก็ได้ใส่เป็น Power Amp Audison Forza 8.9 บิตด้วยครับ Power Amp 8 Channel 85 วัตต์คูณ 8 ครับ เล่นแบบ Active ครับขับลำโพงดอกต่อดอกเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ แล้วคันนี้ก็ได้ใส่เป็น sub box ของ Mercury ด้วยครับติดตั้งซ่อนใต้เบาะครับ ยึดแน่นหนาแข็งแรงเลยครับ สูตร damp sandwich ครับ ให้พลังเบสหนักแบบอัศจรรย์เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ชุดลำโพง 3 ทาง Groundzero ในรุ่นพลูโตเนียมครับ พร้อมงานหล่อเสาเอสุดเนียบครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการปรับจูนเสียงครับ
Quand il me prend dans ses bras, qu'il me parle tout bas,
ใช้คอมในการ ปรับจูนครับ มาพร้อมกับ front ของ Alpine ครับ
je vois en rose.
และ
Il me dit des mots d'amour,
processor Audison 8.9 บิต Forza ครับ
des mots de tous les jours,
โอ้โห
ça me fait
มิติเสียงสุดยอดครับ
quelque chose.
Il est entré
โอเคครับ
dans mon cœur
เดี๋ยวตามไปฟังเสียงกันในรถเลยคร
une part
ั
de bonheur dont je connais.
บ ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับกับสุดยอดลำโพง3ทางคุณภาพเสียงแบบ High End ในรถ Toyota Vios คันนี้ครับ กับลำโพง3ทาง Groundzero ในรุ่น Plutonium ครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบพลังเสียงกันเลยครับ เล่นผ่านแอป Tidal Master ครับ ระบบเสียงแบบ High Res Audio ครับ โอ้โห ใสประกายครับ
长路迢迢，思君在
หวานกลมกล่อมเลยครับ
远方。白驹驰骋，星辰浩荡，心与伤。
กับสุดยอดลำโพงเสียงใสของ Groundzero ครับ
浮云
ในรุ่น GZPC 16.3 SQ ครับ
悠悠，归鸟自
พร้อมงานหล่อเสาเอสุดเนียบครับ
远乡。上下求索，
มิติเสียงสุดยอดครับ
恕我衷肠，不回望。
สุดๆไปเลยครับ
似美人，心心若相。似美人，心月苍凉。我又向草河来美人上，
คันนี้มาพร้อม processor Audison Forza ครับ
故人不及徒留一抹香。
AP 8.9 บิตครับ มีปรับไว้2 mem นะครับ
似美人，
ไป mem front stage ครับ
心心自香。
นักร้องลอยเด่นตรงกลางเลยครับ
似美人，戏弄芬芳。是人间最平上
โอ้โห
最苍老，鸿飞与我九天人高下。
ชัดจริงๆครับ
浮云悠悠。
Ain't no sunshine when she's gone.
ครับมาฟังกันสักเพลงครับ เอาแนวมันๆกันบ้างครับ
She's away. Ain't no sunshine when she's gone. She's always
พลังเสียงนักร้องชัดเจนครับ
Anytime she goes away. Wonder this time when she's gone.
โอ้ mid bass กระชับลึกเลยครับ
She's gone to stay. Ain't no sunshine when she's gone. This house just ain't no home.
ทรงพลังจริงๆครับ
She goes away. I know, I know, I know, I know.
Groundzero 3 ทางพลูโตเนียมครับ
I know, I know. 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 I can't stand the rain.
ที่สุดของคุณภาพเสียงครับชุดนี้ครับ
Bringing back sweet memories of that window pane. So do you remember just how sweet it used to be?
โอเคครับท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ
'Cause when we
ติดต่อมาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร 086 956 6659 วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
And now that we parted.